ตอนนี้เงาะทองผาภูมิยังไงบ้างครับพี่
อ๋อเงาะทองผาภูมิก็เริ่มจะมีเริ่มออกให้ได้ชิมกันบ้างแล้วค่ะแต่อันนี้ก็น่าจะประมาณวันที่ 20
เงาะทองผาภูมินี่เขาจะออกทยอยออกเป็นชุดๆเลยไหมครับพี่ยังไงหรือว่ายังไงครับ
ของเดือน ใช่ถ้ารุ่นแรก
รุ่นแรก
ก็เริ่มสุกแล้วตอนนี้ค่ะ มันก็จะมีอีกรุ่นสองมิถุนา
อืม ปีนี้ผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับ
ปีนี้ไม่ดีเลยมันแล้งค่ะ
อื
เพราะว่า
ม
ออกดอกดีมากเลยแต่มันไม่ขึ้นลูกเพราะความร้อนมันสูง พอบานมาตั้งลูกก็หลุดหมดเลย
อืม
ค่ะป้าคะรสชาติเงาะที่นี่มีความพิเศษยังไงอะคะ
จะหวานแล้วก็ร่อนค่ะร่อนแห้งเนื้อแห้ง
บางคนเขาคิดว่าสีเขียวเนี่ยมันไม่สุกเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยหรือว่ายังไงคะ
อืม
อันนี้เงาะเนี่ยเพิ่งเข้าสีอันนี้คือยังทานไม่ได้มันเป็นเริ่มเข้าสีอยู่มันเริ่มจะเหลืองพื้นหน่อยๆจะต้องถ้ามันมีสีออกส้มๆก็คือทานได้
อืม อืม อืม
เงาะทองภูมิก็คือเอกลักษณ์